ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เติม ยู ซี ที่ร้าน Richman Shop นะ ใช้เงินน้อยแต่ว่าได้ ยู ซี เยอะ สายเติมแพ็คเล็กสายเติมแพ็คใหญ่เนี่ยเติมได้หมดเลย หรือถ้าเกิดว่าเราอยากเปิด อาร์ พี เนี่ย เติม ยู ซี ที่ร้าน Richman Shop นะ ใช้เงินไม่เกิน สองร้อย บาท ก็สามารถเปิด Royal Pass Level หนึ่งได้แล้ว ถ้าอยากได้ราคาถูกกว่านี้ ให้เราเข้าไปเติมในเว็บนะ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม แล้วก็เติมทาง Line นะครับ เพียงแค่เราแอด Line ไปที่ richman shop อย่าลืมแอดด้วยนะครับ ใช้แค่เพียง user ไอ ดี แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ เติม ยู ซี ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมย์จับไม่ได้ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ ตอนโดดลงมาเมื่อกี้ไม่ได้มองเลย มีคนปะเฮ้ยนี่ไง เสียงโดดร่ม เพิ่งลงมาเลย หน้าเราปะด้านนอกนะ นี่ไง เอาวิวสายก่อน มีเสียงปืนทางขวานะ เสียงเท้าอยู่ในบ้าน หน้าเรา เฮ้ย โอ้โห งานเข้า สวยแล้วไง เออ ปั๊มยาก่อน มีเสียงเท้าด้านนอกมา น่าจะเพื่อนเขาหรือเปล่า มาละ ชิดละ อยู่ในบ้าน ด้านล่างเราอะถอยมาดักตรงประตูนะ รอเขาวิ่งขึ้นมา นี่ไง เรียบร้อยตายเลย ยังมีคนอยู่ทางซ้ายนะ ด้านนอกอะเสียงปืนไม่ไกล ไม่เห็นน่ะ ผมว่าเราฟาร์มก่อนดีกว่า เสียงเท้าหน้าเรา นั่นไง ไม่โดนเลย มาละ รอจังหวะนะ น็อก ซ้ำเลย ยิงเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าไม่แน่ใจว่าเข้ามากี่คนน่ะ หาที่หลบก่อนนะ เราต้องเช็คให้ชัวร์นะ ว่าไม่มีคนจริงๆอ่ะ แล้วค่อยไปเก็บของ บนเนินทางซ้ายนะครับ มีคนนะ เดี๋ยวเราวนดู ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปชาร์จเนี่ย พยายามเข้าไปชิดขอบเนินนะ เราถึงจะได้เปรียบอ่ะ ไปไหนแล้ววะ ไม่เห็นเลย เดี๋ยวนะ เหมือนว่าจะอยู่ในพุ่มไม้อ่ะ นี่ไงเสียงเท้า ก่อนวิ่งขึ้นไปเนี่ย พยายามหามุมวิวดูก่อนนะ นี่ไง น็อก เรารีบซ้ำแล้วก็ไปเลย มันโล่งเกินไปอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนเขาจะมา มีรถหน้าเรา ตามเลย ตรงบ้านมีคนวิ่งอยู่นะ จอดตรงกำแพงแล้วก็วิ่งไป รอฟังเสียงเท้านะ ผมไม่กล้าวิ่งซ้ายอ่ะ เพราะว่าทางซ้ายเนี่ยมีตัวรถอยู่นะ แล้วก็คนที่วิ่งอยู่ในบ้านอ่ะ ผมว่าเราออกขวาดีกว่า หามุมเล่นใหม่ เฮ้ย เสียงปืนหน้าเรา เจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห เจ็บหนัก เออ น็อก ผมว่าเราต้องไปชาร์จอ่ะ ไม่งั้น เดี๋ยวจะดึงกันได้นะครับ ขยับไปเล่นตรงบ้านน่ะ ตรงบ้านเล่นได้อยู่ อูซี่ด้วย เสียวจริง เฮ้ย ขวา หน้าเรามาละ น็อก ลูกซองด้วย ดีนะไม่โดนอ่ะ เฮ้ย น็อก ตามเลย ที่ตรงนี้ยังไม่หมดเลย อืม ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เอาตายเลย เสียงเท้าหลังเรา ตรงนี้ก็มี ผมว่าเราถอยก่อน หามุมเล่นใหม่ ดูแล้วน่าจะครบตี้อ่ะ มุมนี้ไม่ work นะ ขวามันเปิดเกินไปอ่ะ ตรงนี้ เอ่อ ขึ้นได้ปะอ๋อ ได้อยู่ ด้านหน้าเรา น่าจะบวกกันอยู่อ่ะ แจมเลย Livik เมืองนักแจมนะ เออ สวย เม็ดเดียว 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 สวย ซ้ำเลย ตัวตรงก้อนหิน ยังไม่ขึ้นคิวนะ เมื่อกี้เหมือนจะมีเสียงปืนมานะ จากทางซ้ายอ่ะ ไม่โดนเลย เฮ้ย น่าจะเนินบักนะ ผมว่าเราไปดีกว่า ไปเล่นในบ้านนะ เหลือสี่ ผมว่าตีเดียวแน่เลย นั่นนะสีชมพูแวบๆ สวย ผมว่าเราเข้าบ้านก่อนดีกว่า ระเบิดมาใกล้เลย ซ้ำตัวนี้ก่อน จะคลานไปไหน เฮ้ย เสียงเท้าทางซ้าย มาชิดละ นี่ไง น็อก ซ้ายมา วิวดูรอจังหวะเขาวิ่งมา เออ สวยตัวเดียว เจอละ ตอนนี้ในเดือนกรกฎาคมนะครับ MOS BURGER จัดโปรพิเศษมานะ ใครที่ชอบเนื้ออยากโดนเนื้อเนี่ย ต้องนี่เลย beef ยากินิกุเซตนะ เมื่อเราซื้อเบอร์เกอร์เนื้อย่างยากินิกุหนึ่งชิ้น หอมทอด น้ำอัดลมหรือไม่ก็ชาลิปตันนะครับหนึ่งแก้ว ราคาปกติ สองร้อยสิบสี่ บาท ลดเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท โปรนี้หมดเขตวันที่ สอง สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ สั่งซื้อได้แล้วนะครับ วันนี้ที่ Line Man Grabfood แล้วก็ Robinhood นะ เฮ้ย ไดโนเสาร์ เดินชาร์จเลย วางเป้าปืนดักไว้นะครับ เอาหนีทำไมอะน็อก ตามเลย เข้าบ้านก่อน นี่ไงว่าแล้ว ดีนะยังไม่เก็บของอ่ะ เจอแล้วเจอแล้ว เออ สวย ผมว่าบนนั้นน่าจะยังเหลือนะ เดี๋ยวเราลองขับรถวนไปเช็คดูนะครับ วนไปทางขวานะ แวะดูปืนก่อน โอ้โห ของดี ต้องเปลี่ยนละ เปลี่ยนกระสุนเตรียมพร้อมก่อน ไป เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยอยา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 เดี๋ยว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  เสียงปืนทางซ้ายนะครับ บนเนินไกลๆเลย ปั๊มยาก่อน ตัวที่ยิงผมเมื่อกี้ ไม่ไกลนะ เสียงปืนน่ะ ผมว่าเดี๋ยวเราออกดีกว่า วงมาแล้ว แล้วก็ทางขวาเราอะโล่งนะ เป็นเนินต่ำด้วยเราเสียเปรียบ เดี๋ยวนะ ผมว่าผมดูเวลาผิด วงยังไม่มา ตัวที่ยิงผมหายไปเลย เฮ้ย ตรงบ้าน เจ็บไม่หนัก ขาดหลายเม็ดเลย ตามตามตาม วิลสัน สวย ซ้ำเลย ทางซ้ายเราบวกกันแล้ว รีบไปแจมดีกว่า น่าจะตรงนั้นน่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โบสถ์ป่ะ หรือว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปชิดเนินด้านหน้าเลย ไปหาเนินต่ำเล่นนะ คนหน้าเรา เสียงเท้าด้านหลัง สวย หน้าเรา ระเบิดไป ระยะนี้เหลือสักประมาณสองวินะ สวย ผมว่าเพื่อนเขาน่าจะอยู่ใกล้กันน่ะ ต้องระวังนะ เดี๋ยวเราสโมกเก็บของแล้วก็ไปดีกว่า เฮ้ย มาละ หน้าเรา น็อก ตามเลย เล่น Livik เนี่ย ยิงเสร็จแล้วก็ระแวงรอบด้านเลย กลัวโดนแจมนะ ผมว่าเพื่อนเขาน่าจะฉีกไปชุบแล้วแน่เลย สโมกก่อน เก็บของแล้วไปดีกว่า อะไรแวบๆ นี่ไง น็อก วิลสัน เนินด้านหน้าเราเล่นได้อยู่ มีเสียงปืนน่าจะบ้านนะ เช็คด้านหลังก่อน ขึ้นได้ปะ ได้ดิ เออ เฮ้ย ตามเลย หลังแจมมา ผมว่าเราซ้ำแล้วไปดีกว่า อยู่ไม่ได้แล้ว ตรงบ้านปะ โห จะระเบิด นั่นไง เฮ้ย ขวา ต้องเคลียร์หน้าก่อนนะ เฮ้ย สวย ขวาเราโล่งมากอ่ะ เอ้ย เจ็บ มา เฮ้ย เอ็ม สอง สี่ ผมอยากไปชิดมากเลย แต่ว่ากลัวตัวขวา ผมว่าเราต้องเสี่ยงเข้าไปชิดอะ ไม่งั้นเสียเวลานะ ถ้าเกิดว่าขวาวิ่งมาเนี่ย จะกลายเป็นว่าเราจะโดนล้อมสองทางเลย ไปชิดบ้านนะ เอา โดนขวายิงเฉยอะ ดูแล้วน่าจะอยู่หลังเนินนะ ซ้าย มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ นี่ไง เจ็บหนัก ตัวนี้ไม่ใช่ตัวขวานะ แสดงว่าอยู่นานแล้วอะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซัพพอร์ต เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ